สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็ มี เพื่อนๆ FC ท่านหนึ่งนะครับได้ขอหุ้น Blue Venture Group นะครับ BVG เข้ามาก็เลยจะได้นำเสนอสู่เพื่อนๆฟังนะครับ มันมีจุดที่น่าสนใจหลายจุดสำหรับหุ้น Blue Venture นะครับเป็นหุ้น บริษัทแพลตฟอร์มและก็แอปพลิเคชันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไป ศึกษารายละเอียดจากรายงานประจำปีหรือแบบ 56-1 ของบริษัทได้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าในรายงานประจำปีนั้นมันมีสัดส่วน นะครับรายได้โครงสร้างรายได้การประกอบธุรกิจนะครับรายได้หลักรายได้รองนะครับรายจ่ายหลักๆรายจ่ายรองมีอะไรบ้าง รายจ่ายชั่วคราวรายจ่าย คงที่ไม่คงที่อะไรแล้วแต่นะครับความเสี่ยง ที่เพื่อนๆยอมรับได้นะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่เรายอมรับไม่ได้นะครับ ตลอดถึงเรื่องของสภาพการแข่งขันของ ธุรกิจนะครับแพลตฟอร์มเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เรา มาดูกันที่ข้อมูลของบริษัทก่อนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปที่ข้อมูลของบริษัทนะครับถ้าเป็นเว็บไซต์ของบริษัทก็อยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ นะครับคราวนี้ เราดูในเรื่องของ ข้อมูลบริษัทเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของวันที่ที่เขาเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 เข้ามาได้ปีครึ่งนะครับหมวดธุรกิจก็เทคโนโลยีนะครับราคาพา นะครับทุนจดทะเบียนนี่ก็ 225 ล้านนะครับ ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับในการชำระ ก็ ไม่มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามันมีการกรอง หลายชั้นนะครับกรองชั้นหนึ่งก็คือ นักลงทุน VI นะครับ2ท่านที่ผมรู้จักนะครับเป็นอย่างน้อยก็คือเสี่ยปูนะครับเสี่ยปู นะครับ สมพงษ์นะครับเสี่ยปูสมพงษ์ แล้วก็ เซียนฮงสถาพรนะครับเซียนฮงสถาพรเนี่ยผมมีหนังสือของ เซียนฮงอยู่2เล่มด้วยกันนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับดูว่าชื่อเสียงของท่านเหล่านี้ลงทุนแล้วหลักการวินิจฉัยนะครับ ท่านจะดูเรื่องของงบการเงินเทรนด์ธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของผู้บริหารถ้าผู้บริหารไม่ดีนั้น นะครับ เซียนเหล่านี้นะครับท่านจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งเกี่ยวเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเสี่ยปูนะครับคราวนี้เราดูในส่วนของข้อมูลบริษัทก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะดูในแฟกต์ชีตได้นะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องของรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็ราคาวันนี้นะครับ ปรับตัวอยู่ที่3บาท4 3 3บาทนะครับ3บาท8สตางค์นะครับณตอนนี้ราคาขึ้นไปสูงสุด52สัปดาห์ก็คือใน1ปีเนี้ยในรอบ1ปีเนี้ยขึ้นไปถึง6บาท25สตางค์ลงไปต่ำสุดก็1บาท96สตางค์ช่วงกลางๆเดือนสิงหานะครับ ก็เดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วคราวนี้ก็ ราคา IPO นะครับ3บาท85เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ราคาพา50สตางค์นะครับ เจ้าของราคาของผู้ ก่อการจัดตั้งบริษัท BVG เนี่ยอยู่ที่ทุนของเจ้าของอยู่ที่50สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ทุนของเสี่ยปูนะครับเซียนฮงเนี่ยอยู่ที่3บาท85นะครับราคา IPO ประชาชนทั่วไปนะครับที่จองซื้อหุ้นแล้วได้รับหุ้นของ BVG เนี่ยอยู่ที่ 3.85 นะครับ เจ้าของกิจการนะครับก็คิดค่าไอเดียแล้วก็น้ำพักน้ำแรงที่ก่อตั้งบริษัทมานะครับกว่าจะฟอร์มตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์นี่ก็ใช้ระยะเวลาหลายปีนะครับเป็น10ปีเขาก็คิดกำไรไปประมาณ 600-700% นะครับก็ประมาณหุ้น5เด้ง6เด้งสำหรับเขานะครับส่วนเขาน่าจะได้ทุนคืนไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการปันผลออกไปนะครับในฐานะที่บริษัทเขาประกอบการแล้วมีกำไรนะครับส่วนราคาส่วนต่างตัวนี้ก็เป็นกำไรที่เพิ่มขึ้นมาจากปันผลนะครับอันนั้นก็คู่ควรนะครับที่จะได้รับนะครับเพราะว่าบริษัทต่างๆนี่ก็ สร้างคุณูปการให้เกิดกับตัวเองสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะพนักงานบริษัทนี่ก็ทำงานกับบริษัท ถือว่าบริษัทนี่ก็ให้งานทำและมีเงินเดือนไปเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักนะครับส่งบุตรหลานเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หุ้นตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูในเรื่องของงบการเงินนะเพื่อนๆนะ พอเราเข้ามาที่ ข้อมูลทางการเงินเนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเลื่อนลงไปดูนะครับเราจะดูเรื่องของงบการเงินเนี่ยผมจะดูอยู่ 5 เรื่องนะครับอันนี้เรื่องที่1ก็คืองบดุลนะครับงบดุลเนี่ยแย่หรือเยี่ยมนะครับงบดุลนะครับ งบดุลแย่หรือเยี่ยมนะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับงบดุลผมก็จะดู4บรรทัด4บรรทัดเนี่ยเมื่อกี้เราดูแล้วนะครับทุนจดทะเบียนเนี่ยชำระเต็มไปแล้วเขาเข้ามาปี66ใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่ได้มีการเพิ่มทุน ถัดจาก2ปีเนี่ยครับเพิ่งเข้ามาปี66นะครับปีนี้67ก็ปีครึ่งนะครับอันนี้ทุนชำระเต็มบริบูรณ์แล้วนะครับอันนี้ส่วนของผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ740ล้านนะครับแล้วที่น่ารักมากก็คือหนี้สินนะครับหนี้สินนี่ 144 ล้าน 145 ล้านนะครับ อันนี้คิดเป็นนะครับ DE ต่ำกว่า 1 เท่านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 0.2 นะครับ 0.19 0.2 นะครับ อันนี้เรื่องของ DE นะครับ ต่ำกว่า 1 ไปเยอะมาก 4 เท่า 5 เท่าสบายมากนะครับ แล้วก็ current ratio เนี่ยเพื่อนๆไปดูไส้ในนะครับ อันนี้เพื่อนๆดูที่งบการเงินฉบับเต็มนะครับ อันนี้เพื่อนๆกดที่นี่นะครับ เมื่อกี้เรา 5 ปีใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปช่องตัวนี้ปุ๊บ CR หรือ current ratio เนี่ยเพื่อนๆเอาในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียน คือ 426 ล้านเนี่ยไปหารด้วยหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ไปหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 32 ล้าน ตัดเจ้าหนี้การค้าออกไป 15-16 ล้านนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 17 ล้านนะครับ 17 ล้านเนี่ยพี่เพื่อนๆนะครับ เอา 426 ไปหารนะครับ เท่ากับ 25 เท่า CR ratio เนี่ย 2 เท่าขึ้นไปเนี่ยถือว่าดีนะครับ ถ้า 5 เท่าถึง 8 เท่า ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ มากกว่านี้เนี่ยโอ้โหแบบมีสภาพคล่องแบบสุดยอดมากนะครับ ใช้หนี้ใช้สินได้แบบสบายเลยนะครับมีสภาพคล่องทางการเงินอย่างเงี้ย มีเงินสดมีเอาไปลงทุนบริหารจัดการได้สบายนะครับ พูดง่ายๆก็คือเรื่องของงบการเงินเนี่ยเราดูงบดุลแล้วนะครับ ผ่านเกณฑ์งบการเงินเยี่ยม ผมถึงได้บอกไง การคัดกรองชั้นที่ 1 ก็คือเหล่านักลงทุน VI เนี่ยท่านคัดกรองให้เราละ 1 ชั้น เรามาคัดกรองด้วยสติปัญญา เรามีความรู้ความสามารถ เรามาคัดกรองอีกชั้นหนึ่ง เราจะได้ดิบได้ดีนะบางท่านได้ดีกว่านักลงทุน VI ด้วยซ้ำไป เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ อันนี้คืองบดุลนะครับ เราผ่านเกณฑ์ไปแล้วนะครับ 4 บรรทัดแรกนี่คือถือว่าเป็นงบดุลที่เยี่ยมนะครับ แข็งแกร่งเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่า CR ratio นั้นสูงมากนะครับ อันนี้เราไปดูเรื่องของรายได้นะครับ รายได้เราดู 6 บรรทัดนี้ รายได้รวม รายได้จากการดำเนินงาน ตัวนี้นะครับเป็นสำคัญเลยนะครับ รายได้จากการดำเนินงานนะครับ ต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับกำไรสุทธิกำไรต่อหุ้นนะครับ คราวนี้เราดูจากตรงนี้นะครับ 400 500 ล้าน ถามว่าเพิ่มขึ้นไหมจาก 405 เป็น 444 เป็น 530 อันนี้ก็ 6 เดือนแรก 6 เดือนแรก 260 ล้านก็แล้วกันนะครับ เอาเต็มๆจะได้ง่ายๆนะครับในการคำนวณ 6 เดือนแรกนะครับเนี่ย6มันนะครับ เลข 6 แล้วก็ M นี่ก็คือ 6 เดือน 6 เดือนรายได้อยู่ที่ 260 ล้านนะครับ อันนี้กำไรจากการดำเนินงาน เราก็ตีไว้ว่า 500 ล้านก็แล้วกันนะครับ ทั้ง 12 เดือนเนี่ย แล้วมันจะได้รับผลดีจากการที่ Google ประกาศลงทุนในประเทศไทยนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ 35,000 ล้านนะครับ นายกอุ๊งอิ๊งก็ขอบคุณไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ในช่วงนี้พูดถึงรายได้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นในรอบ 4 ปีมาเนี้ยนะครับ ถือว่ารายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ 4 ปี คราวนี้กำไรสุทธิแล้วก็กำไรต่อหุ้นนะครับ อันนี้ EPS นะครับ อันนี้คือ Net Profit Margin นะครับ NPM กำไรสุทธิต่อหุ้นนั้นนะครับ เราดูแล้วนะครับ เมื่อเพิ่มทุนเข้ามาแล้ว 2 ปีนี้ ยังไม่มีความแน่นอนว่าจะโตไหมนะครับ ปีที่แล้วนะครับ จาก 15 สตางค์ขึ้นมา 16 สตางค์ถือว่าโตนะครับ ถือว่าโตอยู่ แต่คราวนี้ปีนี้นะครับ ไม่รู้ว่าธุรกิจแพลตฟอร์มนะมันมีการแข่งขันเยอะหรือว่า อยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยรวมใช่หรือไม่นะครับ อาจจะมีการลงทุนใน แพลตฟอร์มต่างๆ เพิ่มมากขึ้นหรือคู่แข่งมากก็ได้นะครับ อันเนี้ยดูจาก 6 เดือนแรก 5 สตางค์ถ้าทั้งปี 10 สตางค์คิดเป็น อัตราส่วน EPS ต่อราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ประมาณ 3.2% นะครับถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ไป ครึ่งหนึ่งทีเดียวนะครับ เพราะว่าเกณฑ์ถ้า EPS กำไรต่อหุ้นควรจะอยู่ระหว่าง 6-7% ขึ้นไปนะครับ ยอดเยี่ยมมาก ถ้าเป็นหุ้น ปันผลในพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรับเนี่ยก็คือพอร์ตเกษียณรวยเนี่ยนะครับ ถ้าตัวเนี้ยผมชอบจะอยู่ที่ระหว่าง 15% ขึ้นไปเลยทีเดียว 20-30 อย่างเงี้ยผมชอบนะครับ 15% ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ย 6-7% ก็โอเคละ แต่ตัวเนี้ย 3% เราต้องไปดูทั้งปีว่าจะตีตื้นขึ้นมาได้ไหมนะครับ คราวนี้เราดูผู้บริหารว่าผู้บริหารเนี่ยความรู้ความสามารถเป็นยังไง ถ้า 8% ถึง 12% โดยเฉลี่ยเนี่ย ก็จะเป็นผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถระดับมาตรฐาน นะครับ ถ้า 15% ถึง 20% เนี่ย ก็คือ เป็นผู้บริหารที่ดีมากนะครับ และถ้ายอดเยี่ยมเนี่ยก็คืออัตราส่วน ROE เนี่ย 25-35% ถือว่ายอดเยี่ยม อันนี้อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ ไม่ได้เก่งกาจในเรื่องของการสร้างผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น นะได้มากเท่าไหร่นะครับ อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ ก็คือ 8% ขึ้นไปนะครับ อันนี้บอกเพื่อนๆ แล้วคราวนี้ในส่วนของการปันผลนะครับ การปันผลเนี่ย ถ้าเป็นหุ้นที่เข้ามาใหม่ แล้วก็เป็นหุ้นแนว เติบโตเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจร้อนแรงเกี่ยวกับพวก Data Center พวกแพลตฟอร์ม พวกเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ปันผลยังไม่เยอะหรอกนะครับ ก็จะไม่ถึง 1% ขึ้นมา 2% กว่า โดยเฉพาะถ้า 2% กว่านะครับ เปอร์เซ็นต์กว่า 2% กว่า 3% แล้วก็มีปันผลเพิ่มในแต่ละปีเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะมันบ่งบอกถึงว่ากำไรโตปันผลโตนะครับ แล้วก็ PBV นะครับ PBV เนี่ย แล้วก็ PE เนี่ยเป็นยังไงนะครับ PBV เนี่ยถ้าเป็น หุ้นเติบโตที่มี moat คือความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันทางธุรกิจเนี่ยนะครับ PBV เนี่ย4เท่า5เท่าก็ สบายเลยนะครับเราซื้อได้สบายเลย แต่ถ้าเป็นพวกเทคโนโลยีพวกนี้นะครับความได้เปรียบในเชิงแข่งขันนี่ยังมองไม่เห็นนะครับไม่ใช่เป็นบริษัทเดียวในตลาดหลักทรัพย์หรือในประเทศไทยนะครับมันมีหลายบริษัทฉะนั้น ตรงนี้เราต้องเข้มงวดกับตัวเองนิดหนึ่งก็คือต่ำกว่า 2.5 ลงไป โดยเฉพาะตัวเนี้ยนะครับ 1.91 ก็ถือว่าต่ำกว่า 2.5 ถือว่าโอเคเลยนะครับ PE นะครับ PE ไม่ควรจะเกิน 30 เท่านะครับ 25 เท่า ต่ำกว่า 25 เท่าลงไปได้ยิ่งดีนะครับ ต่ำกว่า 20 เท่าได้ก็ถือว่าโอเค อันนี้ 22 เท่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้ในเรื่องของ การประเมินมูลค่านะครับจาก 3 ตัวเลข แล้วผมจะประเมินอีกตัวเลขหนึ่งก็คือราคา IPO นะครับ ราคา IPO เนี่ยอยู่ที่ 3บาท85 เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ แต่ณตอนนี้ราคาหุ้นตัวนี้ ลงมาที่3บาท8สตางค์3บาท4สตางค์นะครับ เมื่อกี้4สตางค์นะครับ อย่างวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ มันวิ่งอยู่ในกรอบของ3บาทถึง3บาท12นะครับ3บาทถึง3บาท12หมายความว่าหุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้ในราคา3บาทนะครับ ก็จะ work มากนะครับ3บาท8สตางค์3บาท4สตางค์หรือ3บาทนะครับ เอาง่ายๆเลย นะครับ ราคา IPO คือ3บาท85อันนั้นคือเป็นราคาของเซียน VI นะครับ ก็คือ3บาท85สตางค์ราคาลบลงไปประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับ ผมคิด3บาทก็แล้วกันให้มันเต็มๆง่ายๆนะครับ แล้วก็80นะครับ ผมเอา80สตางค์หารด้วย80นะครับ หารด้วย 3.85 นะครับ ราคาลงไปประมาณ 20% นิดๆนะครับ ก็คือ 20.77% นะครับ ก็ถือว่าลงไปประมาณ 20% นะครับ หมายความว่าเพื่อนๆเข้าซื้อถือลงทุน ถัดจากที่นักลงทุน VI เชิงรุกลงทุนไปปีครึ่งเนี่ย ซึ่งท่านเหล่านั้นยังถือหุ้นอยู่เนี่ยนะครับ เราเชื่อมั่นว่าท่านเหล่านั้นนะ รู้จักผู้บริหารดีกว่าเราเยอะ เราในฐานะนักลงทุน VI นะครับเชิงรุกแบบคนวงนอกเนี่ย เราซื้อได้ถูกกว่านะครับเสี่ยปูแล้วก็เซียนฮงสถาพรเนี่ยประมาณ 20% นะครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับ FC ที่ขอเข้ามานะครับ เราจัดสรรเงินลงทุนของเรา เป็นแบบพีระมิดนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆมีทุน 100,000 บาทเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับมีอยู่3พอร์ต มีทุนอยู่ทั้งหมด 250,000 บาท พอร์ต เกษียณรวยนะครับ 100,000 นะครับ 100,000 พอร์ตเก็งกำไร 50,000 อย่างนี้นะครับ สมมตินะครับ 50,000 หรือ 20,000 30,000 แล้วแต่นะครับ สัดส่วนที่เราคุยกันนั่นแหละนะครับ ว่าเป็น 40 นะครับ 55 หรือ 5% อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับ เพื่อนอาจจะลงทุน เก็งกำไรแค่ 20,000 บาทไม่เกินนี้อย่างเงี้ย3พอร์ตรวมกันแล้วนะครับ จะต้องไม่เกินนี้ อย่างเพื่อนๆ โอตั้งต้นไว้ว่าถ้าเป็นพอร์ตเกษียณรวย 100,000 บาทอย่างนี้นะครับ พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุก 100,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะลงทุนในหุ้นตัวนี้ เพื่อนๆจะโฟกัสตัวเดียว นะครับ หรือจะกระจายการลงทุน ในพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุก2ตัวนะครับ ขายตัวหนึ่งถึงจะซื้ออีกตัวใหม่ได้ หรือ 3 ตัวตัวละ 35,000 อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะกระจายตรงนี้นะครับ เหลือเก็งกำไรแค่ 20,000 ตรงนี้ 130,000 อย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับสามารถเอาแบบ Focus Investing เพื่อนๆเชื่อมั่นในนักลงทุน VI ที่เป็นเซียนที่มาถือหุ้นอยู่ ซึ่งได้ราคาสูงกว่าเรานะครับ3.85 บาท เพื่อนอาจจะจัดหนักเลยนะครับ เป็นโฟกัสเน้นน้ำหนักไปเลยนะครับ ตัวเดียวว่ากันทีละตัวนะครับ ให้ระยะเวลานะครับ 6 เดือนไม่เกิน 3 ปีนะครับ ปกติ 6 เดือนถึง 1 ปีนี่รู้เรื่องเลยนะครับ เพื่อนๆหุ้นแนว VI เชิงรุกเนี่ยผมเผื่อไว้งั้นแหละ 3 ปีนะครับ อย่างเพื่อนๆแบบ ลงทุนแบบพีระมิดนะครับ ก้อนแรกหรือไม้ที่ 1 เพื่อนๆอาจจะเป็น 20,000 นะครับ ไม้ที่ 2 30,000 ไม้ที่ 3 50,000 อย่างนี้ก็ได้นะครับ หมายความว่าไงราคาณปัจจุบันนะครับ เพื่อนตั้งซื้อไว้ที่ 3 บาท มันไม่ลงมาเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบนะครับ เพื่อนๆก็เก็บไปก่อน 20,000 นะครับ 20,000 บาทนะครับ ได้กี่หุ้นก็เอาตามนั้นแหละนะครับ มันลงไป2.50 บาท ลงไป2.50 บาทนะครับ2.50 บาท เพื่อนก็ซื้ออีก 30,000 บาท มันลงไป 2 บาท เห็นไหมครับ มันลงไป 2 บาทช่วงเดือนนั้น เพื่อนก็ซื้ออีก 50,000 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ลงไปอ่ะ เพื่อนๆก็ได้ แค่นี้แหละ เอาไว้ใน watchlist อย่างน้อยเราก็ได้ซื้อไว้แล้วนะครับ 20,000 สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อไว้ในราคา3บาท8สตางค์แล้วราคามันปรับขึ้นไป 4 บาทอย่างเงี้ย เพื่อนๆไม่ได้เก็บในราคา2.50 บาทหรืออะไรต่างๆ เพื่อนๆก็มีสติปัญญามีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว เราก็หาลงทุนในหุ้นตัวใหม่ตัวอื่นต่อไปที่ดีเรื่อยๆนะครับ เราก็ดีแล้วไงเราได้ซื้อไป แต่ถ้าหุ้นมันลงนะครับ นักลงทุนพอร์ต VI เชิงรุกดีใจมากเลย อันนั้นนะคือสุดยอดของนักลงทุน VI เชิงรุก ถ้าลงแล้วเสียใจอย่าไปซื้อตั้งแต่แรกนะครับ การลงทุนในหุ้น ถ้าเป็นนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ยใจถึงพึ่งได้ แล้วก็หุ้นลงเนี่ยดีใจ เพราะว่าเราได้หุ้นที่ดีและเราจะได้ซื้อเพิ่มอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุน ขอให้เพื่อนๆมั่งคั่งร่ำรวย รวยทั้งทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอก รวยสุขภาพ รวยความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ